สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับ มื้อนี้ใส่ กับดักหนูไว้ครับ อยากกินหนูกันเลย ใส่หนูกันนะครับเนี่ยครับ หญ้ายังเหลืออยู่แค่นี้ นี่ครับผมใส่หนูไว้หมองนั้น เห็นห้อยมันขวดครับ สิมี โตบ่ใส่เป็นบ่วงลวดไว้ครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ ว่าจะถือบ่ ใส่เขาเอิ่นว่าไงวะ เห็นหมองมันขวดไว้ก็เลยใส่ครับ ใส่ มันหาหมองใส่ยากแหละครับคู่มือนี่ ก็เลยว่าคัน เห็นคล้อง เห็นห้อยขวดนี่ผมก็สิ หาแนวมาใส่ไว้ครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องครับ กระดึบกระดึบแล้วครับกระดึบแล้ว ไม่หยังครับกระดึบแล้วครับ แสะ แสะ โอ้ยนี่ครับหนู มาแล้วครับมาแล้วครับ อุ้ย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  นี่ครับ ใส่บ่วงไป หนูโอ้ตรงงามครับ ปูนปูนครับผมจีเบิ้ง หมานครับหมาน นี่ครับเดี๋ยว ตัวตัวตัวงามอยู่ครับตัวใหญ่อยู่นี่ครับ ใส่บ่วงไว้บอกกี่ลังมาเห็นดินดึบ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 เลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไป เห็นไหม โอ้มาแล้วครับ ผมเห็นข้องมันนะครับไอ้ห้องมันขวด ผมก็เอาบ่วงมาเสียบไว้ ถือครับถือพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมสีเบิ้งห้องมันขวด ใส่ไป ห้าหกหลังนี่แหละครับ นี่ครับห้อยขวด อืมครับห้อยขวด พี่ครับห้อยห้อยขวด นี่ นี่ครับห้อยขวด ไม่ไหมอยู่นี่ครับเนี่ย เห็นบ่ครับ ก็เลยเอาบ่วงมาใส่ <laughs> เรียบร้อยเลยครับ เซ็ตบักกองดอง นี่ครับคันเห็นคันเห็นหม่อง บ่มีผาดครับ คันเห็นห้อยมันขวด หนูตัวเดียวเห็นบ่ครับ นี่ครับผมใส่ไป ฟองมันผมสีเบิง นี่ครับ หม่องมันเลียนออกเลียนเข่า นี่ครับอยู่ในนี่แหละ นี่ครับ เพิ่นเลียนออกเลียนเข่าเนี่ยครับ นี่เป็นทางลงมาเลย ทางลงมานี่ นี่ครับ โอ้ใส่ ใส่โบกี่หลังครับใส่ไปเสร็จเลยครับ หญ้ามันนั่งแค่นี้ผมก็ว่าเออมันสิมีหนูมาอยู่อยู่ดอก นี่ครับมีแต่ห้อยหนูขวดด้วยนี่ครับ นี่ครับหนู หญ้ามันตัวเดียวอยู่นะครับ ซุ่มอื่นมันก็ ถือบ่วงผมไปแน่เลยได้ครับเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันเป็น หน้าผม อยู่หลังบ้านนี่แหละครับนี่ครับคุ้ยมัน นี่ครับมันเหลือหญ้าอยู่แค่นี้แหละ ก็จัดซะครับมื้อนี้ ใส่หนูใส่งามๆตัวหนึ่งครับ นี่ครับอุ้ย สวยงามอีกแล้วครับ นี่ครับ ใส่งามๆเลย นี่ครับ หนูใส่สวยๆ หนูใส่สวยๆเลยครับ ใส่งาม นี่นี่ เห็นบ่ครับ เก็บเลย เดี๋ยวผม เก็บหนูกันครับบัดที่นี้ เก็บหนูสิบ่ให้เบิ่งครับมันภาพบ่สวยงามปานใด โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุปยอดกันครับมาที่นี่ นี่ครับใส่บ่วงบ่กี่หลังแล้วครับใส่เนี่ย มีปลาแค่นี้แหละเห็นห้อยมันกวด ตึกเสยครับ ครับผมมื้อนี้หากินแบบบ้านๆก็พ่อ พ่อหนูไว้ครับพ่อคล้องหนู ห้อยมันขวด มีอยู่น้อยๆหนึ่งครับมีอยู่แบบ มองหน่อยๆก็เลยเอาบ่วงลวดมาใส่ครับ ได้หนูตัวหนึ่งครับตัว ตัวงามอยู่ครับหนูแบบโบตัวหน่อยนะครับ <laughs> ก็ เห็นมันมันขวดกินหญ้ากินหยังครับ ผมก็ใส่ไปหลายแล้วครับหม่องนี้เพราะว่ามันเป็น เพิ่นบางไหนว่ามันเป็น หลังบ้านครับหน้าตรงหน้าหน้าบ้าน บ่คิดว่าสิมาอยู่อีกครับก็ได้ตัวหนึ่งครับใส่ไปบ่กี่หลังหรอกครับ เอามาเสียบไว้ถือเสยครับ กะเนี่ยครับอย่าลืมครับฝากติดตามช่องหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับผมก็สิเอาคลิป หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆเฮาอีหลีนะครับมาให้เบิ่งครับนี่ครับมื้อนี้ก็ใส่ เห็นไว้ก็มาใส่ครับคัน คันบ่เห็นก็หาใส่ยากครับคู่มือนี่หนูมันเริ่มเบิดแล้ว ต้องต้องเห็นหม่องมันอีหลีครับจังเอามาใส่ ใส่ก็ถือครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับนำกันสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ